สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอีกหนึ่งคันนะครับ รถ เอส ยู วี นะครับ จาก แดนปลาดิบนะครับ ประเทศเจแปนหรือญี่ปุ่นนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถนะครับที่ โด่งดังชื่อเสียงนะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ขับสนุกขับมันนะครับ คนที่เล่นสายนี้นะครับ เขารู้จักกันดีนะครับ นี่คือ SUBARU XV มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ระบบหัวฉีด สี่ สูบนะครับ นี่คือรูปลักษณ์ เอส ยู วี ของแท้ครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ รถสีดำเดิมนะครับ คันนี้ออกห้างล้านกว่า วันนี้นะครับ ทุกท่านมีสิทธิ์จับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ ด้วย ตัวเลขนะครับที่ไม่สูงนะครับ แล้วสามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม เห็นไหมฮะ รูปลักษณ์ของเขานะครับ ถือว่านะครับ ทรงสวยครับ หน้าตากระจังกันชนนะครับ ของเดิมติดรถเลยนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถที่จะเดินทาง มาชมที่โชว์รูมของเราได้ทุกวันเลยนะครับ รถสวยงามมากๆคันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สภาพเดิมสุดๆเลยนะครับ มาพร้อมกับ ล้อแม็กนะครับ คันนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ล้อแท้ ล้ออลลอย ล้อเดิมตรงรุ่นเลยนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะฮะ ถือว่าเป็นรถนะครับ ห้า ที่นั่ง แฮชแบ็กนะครับ ห้า ประตู ที่ตอบโจทย์ในสังคมบ้านเรานะครับ ตอนนี้ศูนย์บริการของ ค่ายนี้นะครับ มีเยอะมากนะฮะ แทบจะทุกจังหวัดเลยนะครับ สำหรับ Subaru นะครับ XV คันนี้นะครับ ทรงสวยงามมากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะ พาชมนะครับ ด้านหลังกันนะครับ ขออนุญาตเปิดนิดนึงนะครับ อ่า นะครับ ขออนุญาตเปิดนะครับ มันเป็นแฮชแบ็กนะครับ ห้า ประตูนะครับ อเนกประสงค์มากๆ สามารถที่จะใส่ของได้เยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับ เบาะ แถวสอง นะครับ ก็สามารถนะครับที่จะ ปรับนะครับ แล้วก็พับเก็บได้นะครับ ทรงสวยมากนะครับ คันนี้บอกเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรูปทรงบอดี้ตัวถังแบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ กับ Subaru XV นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเบนซินนะครับนี่ฮะ แผงประตูสภาพใหม่กริบเลยของเดิมครับยังไม่เคยรื้อแกะซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาพร้อมกับนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับโอ้โห สัญลักษณ์โลโก้ Subaru เนี่ยมันช่างสวยงามมากๆนะครับเหมือนคล้ายๆ เครื่องหมายบวกนะครับประมาณ หกอันนะครับเหมือนดาวนะฮะนี่ฮะ ดูครับดูหน้าปัดนะครับสวยๆนะฮะเบาะหนัง ตรงรุ่นทรงเดิมของเขาเลยนะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับ โฟร์ wheel drive ครับเบาะหนังสวยๆนะครับไม่มีขาดเลย นี่ครับ อ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ยิ่งมองยิ่งสวยนะครับอันนี้เป็น เบาะแถวที่สองนะครับเห็นไหมครับ นั่งสบายครับกว้างขวางนะครับไม่อึดอัดนะฮะไม่อึดอัดย้ำเลยนะครับ พื้นที่โล่งนะครับไม่แคบนะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับฝั่งทางด้าน คนขับ นะครับเราดูแล้วเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อฝั่งทางด้าน คนนั่งหน้าซ้ายนี่ครับ โอ้โหแผงประตูนะครับริ้วรอยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ นี่ฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับใครที่ตอบโจทย์นะฮะวิ่งทางไกลทางยาวแนะนำเลยนะฮะ Subaru เอ็กซ์ วี คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะฮะในเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์เนี่ย บอกได้เลยว่านะครับโอ้ใครที่ไม่เคยเห็นห้องเครื่อง Subaru นะครับคล้ายๆเขาควายเลยนี่ฮะ ส้มไม่จุกจิกนะฮะสังเกตดูนี่ฮะคอมแอร์ไดชาร์จไดสตาร์ทนะฮะอยู่ข้างบนหมดเลยสังเกตดูนะฮะนี่ฮะนี่คือเครื่องยนต์ของ Subaru นะฮะ นี่ฮะ บล็อกของเขาเลยนะครับสวยๆเลยนะฮะคันนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะฮะแผ่นกันความร้อนนะครับก็ยังไม่เคยนะครับเปลี่ยนใหม่นะฮะยังเป็นของเดิมอยู่นะครับผม สวยงามครับคานหน้าเดิมๆเลยนะครับ คานหน้าเดิมๆเลยนะครับผมนี่ฮะ ใครสนใจนะครับสายด่วนเลยพี่พันธ์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า ย้ำ ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า สายด่วนพี่พันธ์โทรเลยครับเดี๋ยวคุณจะได้รถดีๆไปใช้ขอบคุณครับ